สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์อยู่กับเยบุรพาครับ
กำลังเก็บผักค่ะจะไปกินกับแปะสะปะ
วันนี้เก็บผักสวนครัวปลูกอยู่หลังบ้านกินเมนูเป็ดซ่าปลาซ่อนครับพี่น้องปลาคอใหญ่นะครับ ผักปลูกอยู่หลังบ้านเลยน้องผักสลัดผักกาดครับกำลังงามเลยครับอู้งามเนาะแม่เนาะผักอย่างผักกาดสอยวะหน่อย
กาด ผักกาดซอยผักกาดหินนะผักกาดหิน
ผักกาดหินเนาะส้มคั้นส้มกินแซ่บพี่น้อง
คั้นส้มผักกาดนี่ค่ะคั้นส้ม
คั้นส้มลวกกินกับก้อยแซ่บพี่น้องผักกาดสอย เข้าสู่ ปีใหม่ครับพี่น้องผักกาดกำลังงามกำลังออกดอกงามเลยผักกาดไต้หวันใหม่เนาะ
ผักกาดไต้หวันผักกาดซ้อม
ดอกเหลืองๆเนาะงามขนาด
นวลค่ะขนาด
นวลเลยงามๆเลยพี่น้อง มะถั่วกำลังขึ้นเนาะมะถั่วอย่างนี้ลืมสีมัน
ถั่วนัดบอกถั่วเลียนบอก
มะถั่วเลียนเนาะมะถั่วเลียนพี่น้อง พัดกินแซ่บแกงกระคักพี่น้องอย่างนี้กำลังกำลังไต่ กำลังไต่ขึ้นห้าง ผักสวนครัวครับปลูกอยู่หลังบ้านเลยครับบ้านริมทุ่งนาครับพี่น้องที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพะแลงกินเมนูปลาคอใหญ่ครับ
มาเด้อค่ะเด้อมากินซ้อมผักค่ะ กินซ้อมผักกับหนึ่งกับป่า
ผักงามหลายพี่น้อง นี่อู้อ่อนพอดีงามพี่เนาะ
อ่อนคักขนาดเลย
ผักขนาดเลย นี่พี่น้องนี่
หลายขนาดกินกับบ่หมด
พอละ ยังกินบ่หมดครับ เก็บมื้อละกำสองกำกินมันจังสดมันจังบ่เหี่ยว ผักกำลังอ่อนพอดีแซ่บเนาะ พันใส่กระปุ้นแล้วก็เมนูปลาข้อพี่น้อง แปะซะ อาหารแซ่บในช่วงยามหนาวครับ งามหลายพี่น้อง
งามหลาย
จะได้แม่ เอาสามดอก
สามต้นเลือก
เอาสามต้นเรือกินพี่น้อง ผักกาดฮ่องเต้ครับกินแซ่บลวกกินกับหวานคือผักสวนครัวบ้านริมทุ่งนาแม่โขงออนทัวร์ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับผักติดไม้ติดมือเลยพี่น้องคักหลายครับคักหน้านี้ครับ ครับหน้าหนาวกินผักสดครับนี่ครับ ที่เฮาขึ้นบ้านแล้วก็ไปเฮ็ดแนวกินแลงครับเมนูแปะซะปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง แปะซะปลาคอใหญ่สูตรยิบุรพาครับ กำลังเซตซึ่งหนึ่งพี่น้อง ไข่ปลาคอก็มีสองหน่วยพี่น้องนี่นี่
<laughs> ไข่ปลาข้อก็เป็นหน่วยวะ
<laughs> ไข่ปลาคอ
ไปต่อไปผ่า แล้วก็ เอาผ่ามันมาปิด อุ้ยมันบ่แซ่บมือเลยสิแซ่บส่ำใด
เรียบร้อยครับสุกแล้วเมนูนึ่งปลาคอใหญ่ อาหารแซ่บในแรงของมื้อนี้ ตัวจะหลายพี่น้องประมาณโลกว่านี่ ตัวใหญ่หลายยบุรพาจอหัวมันผู้เดียวเนาะเจ้า
สิบ่เล่น มันสิบ่เล่นหนีบ่เนาะ
โอ้ใหญ่หลายเนาะ
มันใหญ่หลาย
น้องครับ
อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ
บ่มีขาด
โอ
โอ้ใหญ่เฮงพี่น้องเอ้ย
้ สวยงามเลย สวยใหญ่หลายเนาะ
ใหญ่หลายใหญ่หลาย ปลาเลี้ยงสนองซะเลี้ยงแบบธรรมชาติพักกับปลูกกินเองพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ นี่ สุดยอดเมนูแซ่บอาหารอีสานบ้านเฮาในช่วงหน้าหนาวครับหนึ่งปลาคอใหญ่ครับหรือเรียกกันว่าเมนูแป๊ะซ่าครับ ปลาคอใหญ่มาเลยเด้อหนาวนี่ครับเมนูแซ่บครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยพี่น้องแล้วก็นี่ครับผักสวนครัวครับผักสลัดครับ กินพันปลาใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง ครับ พันปลาพี่น้องครับขนาด ผักกาดพอดีกินไหมเนาะมันมันบ่แก่มันอ่อนนะมันกรอบๆเลยพี่น้องเลย
มันอ่อนนะมันยังมันยังอ่อนๆอยู่นะ
พี่น้องผักหอมป้อมครับ หอมป้อมใส่แล้วก็ ผักบัวครับพี่น้อง มันจังเผ็ดหน่อยหนึ่งครับขึ้นขึ้นหน่อยหนึ่งครับนะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวใส่พี่น้อง ปั๊บปั๊บ พันมาเป็น <laughs> เละตุ่มเป๊ะพี่น้อง
ยามปลาค่อใหญ่กินปลาค่อใหญ่
เจ้ากินได้ใส่มันเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
<laughs> ของแซ่บเป็นใส่ปลาข้อเนาะแม่เนาะ
กินมือมันจังแซ่บ
พันป่าพี่น้องสูตรยาบุรพาเลยครับ
พันปลา สุดได้ผลพา
น้องชิต้ากินหรือเปล่าครับ กินไหมลูก
เอาอันนี้ใส่ ผักใส่
ข้างในพี่น้องมื้อนี้อากาศดีๆเด้อากาศเย็นมาแล้วครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากิน
มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดเนาะแต่ก็เย็น สบายๆพี่น้อง ยกโป๊ะ แซ่บหลายพี่น้องนะโอ้คักหลายพี่น้องเลย ครับ น้องชิต้ากินปลาหรือเปล่าครับกินไหมลูก
ไหม
นี่นานลูกชิต้าก็
โอเค
น้องชิต้าก็มัมมัมแล้วชิต้าอยากกินเมนูปลาเหรอลูกกินไหมลูกกินไหมมัมมัมไหม
มามันไหมครับ มามัน
นาน น้องชิต้าอยากกินปลาช่อนเหรอลูกครับชิมให้ลูกชิม ครับ
ไหนลูก
อ้ามน้องชิต้าครับ ลูกชายครับพี่น้อง หนึ่งปีสามเดือนครับกำลังซนกำลังเว้าเก่งครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับ กินข้าวกับครอบครัวที่ระเบียงหน้าบ้านครับเมนูแซ่บๆเลยพี่น้อง อร่อยเหรอลูกอร่อยเหรอ
ฮ่าฮ่ามาสิตา
ตอนเช้านี่บ้านเฮานี่ดังบ้านนี่วิวงามนี่เนาะหมอกลงจัดเลยได้ตอนเช้าๆนะ
แม่น
อากาศเย็นพี่น้องในตอนเช้านะตอนแรงๆมากอะ นี่แหละครับชิวๆบรรยากาศครับเก็บผักสวนครัวมาให้กินแรงครับ ข้าวแรงครับพี่น้อง อากาศดีขนาดพี่น้องเลย น้องชิต้าอีกคำไหมลูกเอาอีกคำไหมครับ อ้าม อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
เยี่ยมเยี่ยมทำยังไงลูกเยี่ยมเยี่ยม อืมเยี่ยมเยี่ยมอื
เฮ้ย
ม
เยี่ยม
ยกนิ้วเล
เยี่ยมเลยเหรออร่อยเลยลูก
ย เยี่ยม อื
เยี่ยมเลยเหรอลูก
ม
เยี่ยม
กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงา ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดิ นทางความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์